อาหารเช้ามื้อนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ตำน้ำพริกคือเก่านะคะ อันนี้ต้มมะเขือ อันนี้ป่นเห็ดนะคะ ป่นเห็ดแซ่บแซ่บแซ่บทุกมื้อนะคะ ตำป่นทุกวัน อันนี้พิเศษมากๆนะคะ อร่อยสุดๆ คือซุปหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้นะคะ โอ้ย อาหารมื้อนี้สุดยอดมากๆนะคะ ช่วงกินเจเนาะค่ะ นี่ โอ้ย แซ่บแฮงเด้อค่ะพี่น้อง อาหารแม่เพ็ญมื้อนี้นะคะ แซ่บมากๆเลย อันนี้เป็นห่อข้าว จะเอาไปเสิร์ฟคุณยาย เสิร์ฟคุณยายทวดนะคะ คุณยายทวด 90 ปี กินข้าวแซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าหลงอาหารแซ่บๆบ้านๆนะคะ ออร์แกนิกหมดทุกอย่าง บ่ว่ามะเขือ บ่ว่าผัก บ่ว่าหน่อไม้ บ่ว่าเห็ด เห็ดเกิดจากฟาง จากฟางอินทรีย์ในนาข้าวของแม่เพ็ญเองนะคะ ฟางอินทรีย์ที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาไปอัดมาเป็นก้อนๆเนาะค่ะ ก็เอามาวางไว้นะคะ มาวางไว้ในสวนของเฮาเนาะค่ะ ในฟาร์ม ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความที่เขาเป็นฟางออร์แกนิกอยู่แล้วนะคะ พอเขาถืกฝนเขาก็สิผุเป็นเห็ดเกิดขึ้นมาให้เฮาได้กิน กินมานี่ตลอดหน้าฝนเลยนะคะพี่น้อง ตลอดหน้าฝนที่ไอ้ฝนตกถืกฟางกะผุนะคะ เห็ดก็เกิดให้เฮาได้กิน แล้วก็หวานนะคะ หวาน รสชาติหอม หวาน กลมกล่อม เป็นออร์แกนิกแฮงๆค่ะ เป็นกลิ่น เป็นรสของธรรมชาติจากเห็ดนะคะ บ่มีขิว บ่มีหืน บ่มีการรมควัน บ่มีการใส่สารเคมีต่างๆ ฉีดให้นั่นอันนี้ให้นะคะ คือเป็นออร์แกนิก 100% นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อาหารที่เฮาได้กินนะคะ อาหารดี อากาศดี อารมณ์ดีในฟาร์มของเฮา ก็สิผลิตอาหารดีๆออกมาให้เฮาได้กินค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นมะเขือ เป็นผัก เป็นหน่อไม้เนาะค่ะ เป็นหน่อไม้หรือว่าต่างๆ ทุกพืชพันธุ์ธัญญาหารในสวนในฟาร์มของแม่เพ็ญนะคะ ระบบนิเวศจะดีมากๆเลยนะคะ จะมีป่าไม้ มีต้นไม้นะคะ แล้วก็ความสิ่งแวดล้อมเกื้อกูลกันเองนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีแปลงผักนะคะ มีป่าไม้ มีบ่อน้ำ ก็มีโซนอาหารนะคะ หลากหลายนะคะ โซนอาหารในฟาร์มของแม่เพ็ญก็จะหลากหลายเนาะค่ะ มีหลากหลายอย่างนะคะ ก็สิแต่ละอย่างเขาก็สิออกมาให้เฮากินตาม ตามช่วงฤดูนะคะ หน้าแล้งเฮาก็จะได้กินอีกอย่างหนึ่งนะคะ หน้าแล้งต้นฝนเฮาก็จะได้กินผักหวาน กินดอกกระเจียวนะคะ กินอีลอกดอกกระเจียว กินกระบกนะคะ หน้านี้เฮาก็จะกินอีกเป็นเห็ดนะคะ เป็นเห็ด เป็นหน่อไม้นะคะ ผักพืชผักต่างๆ มีซุอย่าง เฮาอยากหยังเฮาก็จับมาวางใส่นะคะ จับทุกอย่างมาวางใส่เป็นอาหารให้เฮาได้กิน เหลือกินจั่งขายนะคะพี่น้อง เหลือกินจั่งค่อยขาย เน้นนะคะ ย้ำให้อิ่มในครอบครัวก่อน ค่อยว่าในเรื่องการขายนะคะ เพราะว่าอาหารในครอบครัวเฮานี่สำคัญกว่าทุกอย่างนะคะ สำคัญกว่าทุกอย่างนะคะ ตัวนี้ก็จะแบ่งให้คุณยายทวดนะคะ แบ่งให้คุณยายทวด แล้วก็นึ่งผักนุ่มๆนะคะ ที่คุณยายบ่มีฟันเนาะ ก็สิเป็นอาหารที่เลิศรส บ่หรู แต่ว่าอร่อย มีคุณค่านะคะ อาหารเฮาบ่มีต้นทุนนะคะ ต้นทุนต่ำมากๆค่ะพี่น้องคะ อาหารเฮานี่ต้นทุนต่ำนะคะ แต่ว่าบ่มีค่าเป็นร้อย เป็นพัน คือจั่งผู้เพิ่นมีเงินไปซื้อเนาะค่ะ แต่ของแม่เพ็ญนี่ราคาติดดินนะคะ ไม่มีราคา ต้นทุนติดดินเลยนะคะ จั่งเห็ดก็เกิดมาให้เฮากินเอง มะเขือนี่เฮาก็ปลูกเองนะคะ เก็บปลูกครั้งเดียวกินได้เป็นปีๆนะคะ หน่อไม้นี่ก็เกิดเองนะคะ ผักในฟาร์มเฮาอยากหยังเฮาก็จับมาวางใส่ มีกวางตุ้ง มีผักชีต้นหอม ขึ้นฉ่ายนะคะ ผักบุ้ง ผักคะน้า ผักกาดขาว ผักแป้นต่างๆ เฮาอยากหยังเฮาเก็บเอามากินนะคะพี่น้อง อาหารที่มีคุณค่าที่สุดมากมายที่สุดคืออาหารที่เราสร้างเองนะคะ อาหารที่เฮาสร้างเอง เฮาฮู้ว่ามาจากไส เฮาเอาหยังใส่นะคะ อินทรีย์วัตถุที่เราทำ ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำในฟาร์มนะคะ พืชอันก็จะได้กินของที่บริสุทธิ์ที่แม่เพ็ญเฮ็ดนะคะ จากฟาร์มเนาะค่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักอินทรีย์ต่างๆ ที่เอามาฉีดราดรดให้น้องเพิ่น ก็จะเป็นของที่ต้นทุนต่ำ แล้วก็ได้อาหารออกมาคุณค่ามหาศาลแบบนี้ มากินข้าวบ้านแม่เพ็ญเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แซ่บสุดๆค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะ